ไม่ได้ใช้เสียงมานาน ไม่ได้ใช้เสียงนานหยุดหลายวัน สวัสดีจ้าจันจัง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีสติพร น้อย สบายดีนะ พี่เปรม <coughs> ไม่ได้ใช้เสียงนาน ปิดนาน ห่างความเป็นครูมานานนะน้อย7 ปี ไม่ได้ใช้เสียงนานพูดไปพูดมาคอแห้ง โอเค ตอนนี้พูดถึงว่าการทำซูเลียนเนี่ยเราต้องถามผู้รู้เราจะคิดเองเออเอง เราจะต้องเริ่มต้น step ที่2 <coughs> คือลงมือทำการลงมือทำเนี่ย เหมือนเราเรียนหนังสืออะ เราเริ่มจากศูนย์เนี่ยมันก็ไปไม่ถูกเนาะเราก็ต้องเอาต้นแบบเอารูปแบบมาดู นะทุกคนน่ะจะต้องมีแบบ ใครบ้างที่ไม่เคยลอกการบ้านเพื่อน ไม่น่าจะมีนะ อาจารย์นันยังเคยเลยเพราะบางทีเราต้องย่นระยะเวลา ในการทำงาน ถ้าเรา ได้รูปแบบเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะคิดต่อยอดได้มันจะเสร็จเร็วขึ้นแต่ถ้าเราเริ่มคิดตั้งแต่แรกเนี่ยมันเสียเวลามันได้ย่นระยะเวลาคือ step ที่2เราต้องลงมือทำการลงมือทำจะต้องถามครูโค้ชถามผู้รู้ถามคนที่เขามาก่อนเราถามคนที่เขาสำเร็จ ถามคนที่รู้จริง มันมีกฎว่า เราอยากรู้เรื่องที่เราไม่รู้ เราดันไปถามคนที่ไม่รู้ เขาก็จะพาเราเข้าป่า ก็เหมือนอาจารย์สติพรเก่งมากเก่งภาษาจีน อาจารย์อยากเรียนภาษาจีนอาจารย์ก็จะไปถามเอ้ยอาจารย์น้อยตัวนี้เขียนยังไงเรียกว่ายังไงอาจารย์น้อยก็มายายนันฉันสอนเธอปึ๊บปึ๊บ โอเค แต่ถ้าเราหันไปถามเพื่อนที่ไม่ได้เป็นภาษาจีน เธอสอนหน่อยสิเขาก็จะหลอกเราเขาอาจจะทำเป็นแบบรู้ทั้งนั้นที่เขาไม่รู้เขาก็หลอกไอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่แล้วเราก็ไปใช้ผิดๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นขั้นตอนที่2เนี่ยขั้นลงมือทำเนี่ยสำคัญมากต้องถามคนที่รู้ คนที่รู้นั้นต้องผ่านมาก่อนเรา คนที่ผ่านมาก่อนเราเขาก็จะ มีปัญหาเหมือนเราที่เจอตอนนี้ พอมีปัญหาว่าเฮ้ยเราเดินต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ยจะทำไงก็ไปถามคนที่เขาเคยมาก่อนเขาจะเจอเหมือนกันมันเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่ไปอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ไปอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ไปอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ ถามเท่านั้นเราจะสำเร็จถ้าเราไม่ถามเราไม่สำเร็จ นะคะ เราก็ฝึกปฏิบัติฝึกลงมือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพอฝึกเสร็จแล้วทุกอย่าง ที่เราอยากรู้ในซูเลียน step ที่3ขั้นที่3เราก็เอาลองไปใช้ดู ไปใช้ไปชวนเพื่อนไปทำกับเพื่อนดูไปลงพื้นที่ไป แล้วแต่ที่เราจะไปตามที่เขาสอนว่าไปยังไงยังไงยังไงไปใช้ที่ไหนใช้อย่างไรตามครูโค้ชบอก พอใช้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องทำซ้ำๆ เจเจบอกว่า ทำซ้ำๆสม่ำเสมอ ซูเลียนไม่ยากแค่ยิ้มก็สำเร็จแล้วนี่คือสโลแกนของ เจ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 ได้ 800,000 ต่อเดือน แล้วก็เดี๋ยวนี้ สร้างบ้านที่เมียนมา15 ล้านแล้วยังสร้างเอเจนซี่อีก สร้างเอเจนซี่นี่ อาจารย์ไม่ได้สัมภาษณ์นะว่าเขากี่ล้าน โอ้เขาเป็นเด็กหนุ่มนะ อายุไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ถึง30เลยอ่ะ น่าจะ28ได้เงินจากซูเลียน เขาบอกว่าขอบคุณซูเลียนมากเลย เจเจเนี่ยเขาเข้ามาในซูเลียนเนี่ย ตอนแรกเขาเข้ามาในประเทศไทยเขาก็ไปทำงานเยอะมากอยู่ทางใต้บ้างอยู่ในเรือบ้างเป็นเขาเรียกอะไรนะอยู่ในเรือเนี่ยอยู่ในเรือเป็นลูกเรือ แล้วก็ หลงจู้เรือ รักเขาว่าเขาเป็นคนขยัน ไอ้ที่อวนลากปลาเล็กปลาน้อยได้เนี่ยเขาให้เจเจหมดเลยเจเจก็ได้รายได้กับตรงนั้น เขาก็อยู่ลำบากมากเลยเขาก็คิดว่าที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขาอยากส่งเงินให้พ่อแม่ อยู่ไปอยู่มา เงินมันไม่พอมันไม่ใช่แล้วเขาก็เปลี่ยนผันตัวเองมาเป็นคน เย็บเสื้อผ้า จากเย็บเสื้อผ้าก็มาเจอธุรกิจซูเลียน เขาได้เงินเดือน10,000 กว่าบาทเนาะจากเย็บเสื้อผ้า พอเขาได้ หวัดดีจ้านายจีหวัดดีจ้าอาจารย์ทองใสค่ะ ผู้นำยังมาฟังอาจารย์นั้นอีกนะอาจารย์ทองใสท่าน RCM <laughs> อาจารย์ก็คุยว่าเจเจก็บอกว่าไม่ได้แล้ว ฉันมาเจอธุรกิจซูเลียนตอนนั้นเจเจได้เงินจากซูเลียน500เจเจก็ตัดสินใจลาออกจากการเย็บผ้ามาทำซูเลียน พอทำออก10,000 กว่าบาทเนี่ย15,000ที่เขาได้รับจากงานประจำ พอลาออกปุ๊บเงินก็ไม่ได้ เงินทุเรียนก็ได้แค่500กลับไปบ้านภรรยาชื่อเจ้าเดือน พี่เจเจบ้าเปล่า ทิ้งเงินหมื่นมาเอาเงิน500เจเจเขาก็ เหมือนกับมีความคิดเนาะเขาก็เหมือนมีความคิดว่า เขามุ่งมั่น คือการตั้งใจของเขาเนี่ย ถึง500ตรงนี้แต่เขามีความคิดถึงอนาคต ว่ามันจะได้เงินเยอะจริงๆ เขาพอเขารู้แผนการตลาดเนี่ยเขาก็ ลงมือทำแล้วเขาเข้ามาที่หนองแขมมาโตในหนองแขม ลูกทีมเขาก็ หลายคนนะอย่างเต็งละ RCM หลายคนเลยอะตอนนี้ JJ จะเป็น RCD แล้วล่ะเพราะว่าลูกทีมเยอะแยะมากมายเข้ามาโตในหนองแขม ที่ลูกทีมเขาเข้ามาโตในหนองแขมเนี่ย เป็นเพราะเหตุว่า อาจารย์นันก็เป็นครูก็มองดูว่า ทำไมอ่ะเข้ามามันต้องใช้สมัคร ต้องเขียนใบสมัครเขาก็มาใช้เราอยู่เรื่อย ทุกคนน่ะเพราะเขาเป็นเมียนมาเขาเขียนไม่เป็น เขาก็มาให้พนักงานบ้างให้อาจารย์นันบ้างช่วยกรอกใบสมัคร อาจารย์นันก็บอกว่า น้องมานี่อยากโตไหมอยากเป็น RCD ไหมอยากมีเงินแสนเงินล้านไหม ถ้าอยากหนูจะต้องเขียนเองเป็น ก็สอนให้เขาเขียนสอนให้เขาสั่งซื้อสินค้าแต่พวกเขามีความพยายามเขาค่อยๆเขียนค่อยๆทำค่อยๆอะไรจนตอนนี้เขาชำนาญเก่งมาก สมัยนั้นยังไม่มีระบบออนไลน์ยังไม่มี IG ยังไม่มีโทรศัพท์ แต่พอเหตุการณ์ผ่านไปเดี๋ยวนี้ จากโทรศัพท์เนี่ยเขาเก่งกันมากเลยเก่งทุกคนเลยอะเด็กเมียนมาจะเก่งเรื่องโทรศัพท์ทุกคนเก่งโซเชียลเก่งการสั่งซื้อสินค้าเก่งการส่งสินค้าเก่งการหาสมาชิกในโซเชียลแต่ละวันที่เขามาเนี่ยเขาจะไลฟ์สดแล้วเขาจะได้ออเดอร์พอได้ออเดอร์เขาก็ ฝากอาจารย์ส่งไปที่ต่างๆต่างประเทศก็มีที่ไหนก็มีทุกอย่าง เขาขายได้ทุกวันแล้วเขาก็ได้ประสบความสำเร็จเขาได้เงินแสนเงินหมื่นจากซูเลียน อย่างเจเจได้หลักแสนอย่างเด็ก เพชรไดมอนด์ อ่องจอเท เดี๋ยวนี้เป็น CDM นะก็ได้หลัก 50,000 60,000 ยินโมเมีย ได้15วัน 65,000 นะแล้วก็ไดมอนด์ตอนนี้ไปไหนละเอมินกลับไปประเทศเขาเนี่ยเขาก็ได้15วัน 60,000 ตอนนี้อยู่ประเทศเขากลับมายังไม่ได้เลยขนาดกลับมาไม่ได้โทรมาหาอาจารย์นั่น อาจารย์ผมซื้อสินค้า เอา ซื้อสินค้าแล้วเธอกลับมาไม่ได้เธอจะทำยังไงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้ลูกทีมเอาไปจำหน่าย ลูกทีมเขาก็มาเอาไปเขาก็ผ่านคิวคือเขารักษา150 PV เขาก็ได้เงินถ้าเขาทิ้ง150 PV เนี่ย150คะแนนเขาไม่ได้เงินหลักหมื่นจากซูเลียน เนี่ยหนึ่งคือต้องซื้อของ150พอเขาโทรมาซื้อ150โอนตังมาเสร็จเรียบร้อยเขาให้ลูกทีมอะเอาไปเขาก็ happy นี่คือการทำงานแบบ เขาเรียกอะไรอะ passive income เนาะอยู่บ้านก็ได้ใช้ระบบช่วยใช้ระบบเป็นตัวช่วยถึงตัวเองข้ามไปอยู่เมียนมาเพิ่งไปปุ๊บเขาดักเรื่องโควิดไม่ได้กลับมาเครือข่ายข้างล่างทำงานทุกอย่างที่อาจารย์นันบอกแล้วว่ามันได้ถึง7ขั้น7ชั้นลึกอ่ะการพัฒนาผู้นำอ่ะได้เงินต่อกันไป ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะเขาทำได้เราก็ทำได้เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสนเขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน คนบางคนจนคำเดียวเดี๋ยวค่อยทำกดติดตามกดกระดิ่งให้ครูนันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ